สวัสดีครับ สวัสดีคอบอลทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาพบกับพี่เข้มทางบอลพร้อมแนวทางฟุตบอลดีๆคัดเน้นๆให้ทั้งหมด สอง คู่สำหรับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกค่ำคืนนี้นะครับแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มของเราทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับผมและใครมีความคิดเห็นไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยนะครับผมแล้วอย่าลืมว่าสองทุ่มตรงนะครับผมเรามีไลฟ์สดพูดคุยกันฝากติดตามไปด้วยนะครับ แล้ววันนี้เรามาจัดให้นะครับผมก็เป็นคู่อินเตอร์มิลานเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางเบนฟิก้านั่นเองนะครับอินเตอร์มิลานนะผมนัดแรกก็ชนะทางเบนฟิก้ามาได้ถึงสองประตูศูนย์และวันนี้เล่นในบ้านตัวเองด้วยนะครับผมมาดูฟอร์มห้านัดหลังสุดของอินเตอร์มิลานในบ้านกันบ้างดีกว่านะผมห้านัดหลังสุดทุกรายการเนี่ยชนะไปสองแพ้ไปสาม สามนัดหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะผมก็แพ้มอนซ่าแพ้ให้กับทางฟิออเรนติน่านะผมแล้วก็แพ้ยูเว่นะผมก็ถือว่าฟอร์มในบ้านช่วงนี้ถือว่ากำมากนะผมกลับกันกับทางเบนฟิก้านะผมที่ฟอร์มไปเยือนนัดล่าสุดก็แพ้ซาเวสมานะผมแต่ก่อนหน้านั้นก็ชนะมาถึงสี่นัดติดนะครับผมแต่ถ้ามองในเรื่องนัดล่าสุดก็เหมือนว่าเตรียมความพร้อมกันมาอย่างเต็มที่นะครับผมก็อย่างว่านะอินเตอร์มิลานในบ้านฟอร์มก็ไม่ใช่ว่าดูดีเลยใช้คำว่าแอบแอบมองไปทางแย่ด้วยนะผมและยิ่งมองในเรื่องสถิติที่เคยเจอกันมานะครับนัดล่าสุดก็อินเตอร์มิลานชนะไปได้ถึง สองศูนย์ ดูขาดขาดเหมือนกันนะครับและดูจากนัดนี้นะครับผมอินเตอร์มิลานอาจจะไม่ได้มาแพ็กเกมรุกใส่อยู่แล้วนะผมวันนี้ก็น่าจะมาแพ็กแบบแพ็กรับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะแต่ถ้าให้ลุ้นยิ้มหวานเนี่ยผมก็ยังมองว่าสกอร์ต่ำได้ลุ้นสุดแล้วนะนี้ขอมองไปที่สกอร์ต่ำได้เลยนะครับ แล้วไปดูอีกหนึ่งคู่ที่ผมจัดให้นะครับผมก็เป็นไบเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นั่นเองนะครับไบเยิร์นมิวนิกนะครับผมฟอร์มห้านัดหลังสุดทุกรายการนะผมเก็บชัยชนะได้สองเสมอหนึ่งแพ้ไปสองแต่ฟอร์มในบ้านอย่างเดียวนะผมชนะไปสามเสมอหนึ่งแพ้ไปหนึ่งนะครับกับการกับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะผมนัดล่าสุดก็ชนะทางเลสเตอร์มาได้ถึงสามประตูหนึ่งแต่ถ้าให้มองเรื่องฟอร์มไปเยือนเดียวชนะไปสี่นะผมเสมอไปหนึ่งนะผมสี่นัดหลังสุดคือชนะทุกนัดเลยนะผมชนะบอร์นมัธ สี่หนึ่ง ชนะทางบิสตอน สามศูนย์ นะครับผมชนะพาเลซ หนึ่งศูนย์ และชนะเซาท์แฮมป์ตันไปถึงสี่ประตูต่อหนึ่งนะครับนัดแรกที่เจอกันมานะครับผมก็เป็นแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมที่ถล่มบาเยิร์นไปถึงสามประตูต่อศูนย์นะครับผมก็ แค่ต้องการคำว่าเสมอนะผมแมนซิตี้คือเข้ารอบไปแล้วนะครับและถ้าพูดถึงเรื่องความพร้อมนะครับผมบาเยิร์นมิวนิกจะขาดมานูเอลนอยเออร์นะครับผมกับทางลูก้าเอร์นันเดสนะครับผมและที่เหลือพร้อมหมดนะครับส่วนทางแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับผมก็จะขาดทางฟิลโฟเดนตัวเดียวที่เหลือพร้อมหมดเลยนะครับแต่ถ้าให้มองในนัดนี้นะครับผมถามว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้อาจจะบุกไปชนะไหมก็ยังมีโอกาสอยู่แต่ถ้าให้มองในเรื่องภาษีโดยรวมก็ต้องพูดตามตรงว่าในบ้านบาเยิร์นมิวนิกก็น่ากลัวเหมือนกันนะผมแต่ถ้าวันนี้นะผมก็พูดตามตรงเลยนะถ้าให้มองได้ลุ้นจริงๆผมก็ยังมองว่าแมนซิตี้วันนี้ไม่แพ้ครับมีโอกาสจบเสมอสูงมากๆนะผมเผลอๆบุกไปนะผมอาจจะมีการย้ำชัยได้หนึ่งประตูนัดนี้ขอมองไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้ได้เลยนะครับอ่าวันนี้ก็คัดไปในทั้งหมดสองคู่สำหรับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมแต่อย่าลืมว่าใครที่อยากจะมาเข้ากลุ่มกับเราทางเข้าอยู่หน้าช่องเลยนะครับและใครมีความคิดเห็นยังไงคอมเมนต์เข้าพูดคุยกันได้เลยและสองทุ่มตรงนะครับผมเรามีไลฟ์สดฝากเข้ามาพูดคุยด้วยกันนะครับ